สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวยๆกันเช่นเคยนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะด้วยนะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่ขนาด 2 งาน เดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ในชุมชนนะคะ ไม่เปลี่ยวค่ะ ห่างจากถนนมิตรภาพไปสกลนครเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น อยู่ห่างจากเส้นรอบเมือง สาม กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ร่มรื่นค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ พื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านนะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แถมแอร์ให้ สอง เครื่อง และสามารถจอดรถได้หลายคันค่ะ มีพื้นที่ว่างทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และด้านข้างเลยทีเดียว ภายในบ้านก็จัดสรรไว้อย่างลงตัวค่ะ เข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ Big C ทางออกสกลนคร สามจุดห้า กิโลเมตร ห่างจาก Central UD Town แปด กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลเอกอุดร หก กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนเซ็นต์แมรี่ สี่จุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดไทยสิริ หนึ่ง กิโลเมตร และห่างจากสนามบิน เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ สองล้านห้าแสนบาท ส่วนค่าโอนคนละครึ่ง ท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปเช่นกัน สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ